มื้อนี้น่ะบ่ได้ไปไส ยายสิพักผ่อน ไปหลายยายก็เมื่อย มื้ออื่นพุ้นละยายจั่งสิไป อยู่เฮือนซะก่อนมื้อนี้นั่น ไปหลายเขาบ่ให้ไป พักผ่อนซะก่อน มื้ออื่นพุ้นละจั่งสิไปหาอยู่หากินก็ดี มันเมื่อย พักผ่อนซะก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพุ้นละยายจั่งสิไปต่อ ไปหลายยายก็เมื่อย แก่แล้วยายก็ดี 60 แล้ว พักผ่อนซะก่อน อยู่เฮือนอยู่ซานนำลูกนำหลานซะก่อน ซานซะก่อน มื้อนี้ไปหลายก็เมื่อย ยายก็ดี พักผ่อนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานซะก่อน มื้ออื่นจั่งสิไปหาอยู่หากินพุ้นละ หาปูหาปลา หาไข่มดไข่แมงทั้งห้วยทั้งฮ่องพุ้นละ อยู่เฮือนซะก่อนมื้อนี้นะ ไปหลายก็เมื่อย ยายก็ดีแก่แล้ว ย้านเป็นวินเป็นเวียนไผสิบ่เห็น เฒ่าแล้ว พักผ่อนนำก่อน ไปหลายมันก็อิดก็อ่อนละยายก็ได้ เฮ็ดแนวใดมันทุกข์มันยากอันนี้แหละนี่ ไปหลายปัญหาเจ็บหาเป็นไปจักไผสิเห็น ไปผู้เดียว จำเป็นก็อยู่เฮือนซะก่อน มื้อใดบ่เมื่อยยายจั่งสิไป หาอยู่หากินก็ได้ อยู่นำลูกนำหลานซะก่อนได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพุ้นละจั่งสิไปต่อ อยู่เฮือนอยู่ซานซะก่อน มื้อนี้นั่น เอา สวัสดีปีใหม่ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ให้รับฟังรับชมยายก็ดี ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ถืกเลขถืกเบอร์เด้อ บัดนี้ก็ดี ให้อยู่ดีมีแฮงละบาดนี้ ให้ร่ำให้รวยคู่คู่คู่คนได้ ปีใหม่ละก็ได้